สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะคะ สวัสดียามเช้าเช้าวันอังคารที่ 25 มิถุนายน พศ 2567 กับการวางแผนการเทรดทองคำนะคะสำหรับกราฟทองวันนี้ค่ะ จบด้วยแท่งเขียวค่ะ เนื่องจากโบรกเกอร์ Exness ค่ะนะมี gap นะคะในช่วงของวันจันทร์ที่ผ่านมานะคะของโบรกเกอร์ Exness นั้นจะเป็น gap แดงปรากฏว่าแท่งวันนี้จบด้วยแท่งเขียวทำให้กราฟดูเหมือนว่าเป็น PA buy หรือว่าเป็นรูปแบบการขึ้นใน time frame day นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าจะขึ้นได้จริงหรือไม่ เพราะว่าในส่วนของ time frame H4 นั้นจะมีการกดราคาไว้นะคะ อย่างเมื่อวานก็แพมนะคะ มองว่ากราฟนั้นจะไปถึง area zone นี้แล้วถ้าขึ้นไม่ได้ จะมีการลง เพราะว่ามันเป็นรูปแบบใน H4 จะเป็น sideway นะคะ แล้วก็ตัดเทรนลงมาแล้วนะ แล้วก็นะคะดูเหมือนว่าถ้าขึ้นไม่ได้อาจจะมีการลงมาถึงรับล่าง แล้วถ้ากรณี buy คือต้อง buy รับล่างอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ time frame H1 กัน time frame H1 นะคะ ขึ้นมาเจอ area แนวต้านอย่างที่บอกว่า เดิมตรงนี้นะคะเคยเป็นรับค่ะขากลับเป็นต้านนะ และถ้าไม่สามารถยืนเหนือจุดนี้ได้อาจจะมีการกดราคามาที่แนวรับนะคะ แนวรับจะมี 1 จุดนะคะ วันนี้นะ 1 จุด ถ้าทะลุแนวรับนี้ได้ก็จะมาแนวรับต่อมา ถ้าทะลุแนวรับนี้ได้ก็จะมาแนวรับต่อมา ซึ่งแนวรับต่อมาจะอยู่ที่2305 โซนด้านล่างนะคะ ดังนั้น pattern วันนี้เดี๋ยวต้องดูก่อน เพราะว่าในส่วนของ time frame day นั้น มีแรง buy จริง H4 อยู่ที่ต้าน และที่สำคัญ H1 อยู่ที่ต้าน กรณีกราฟจะขึ้นวันนี้ก็คือจะต้องยืนเหนือจุดนี้ให้ได้นะคะ ถ้ายืนเหนือจุดนี้ไม่ได้ก็คือยังไม่ขึ้น สมมติว่าเขายืนเหนือจุดนี้ได้แล้วปุ๊บอะค่ะ นั่นคือการขึ้น นั่นคือการขึ้น แล้วก็บอกว่าโอเคยังเลือกเทรนขึ้นอยู่นะคะ ถ้าสมมติว่ากราฟต่ำกว่าแนวต้านโซนสีม่วงอะค่ะ จะยังขึ้นไม่ได้นะคะ ดังนั้นต้องพิจารณากราฟดีๆ ถ้าสามารถยืนเหนือราคา 35 ได้เนี่ยโอเคขึ้น แต่ถ้ายืนเหนือไม่ได้แล้วกดราคาลงมาด้านล่างค่ะ อันเนี้ยแปลกนะคะ เพราะว่ามันเป็นรูปแบบของเพราะ H4 เนี่ยจะเป็นรูปแบบของการหลุด sideway ของ H4 แล้วมีการกดราคาลง ถ้าลงมาด้านล่างจะเป็น pattern นี้นะ เดี๋ยวก็แพมจะไปวาดแผนใน H4 ให้เห็นว่ากราฟทองนั้นนะคะใน H4 นั้นมีรูปแบบนะคะเป็นรูปแบบเป็น sideway นะคะ sideway แล้วตัดลงมาเรียบร้อยแล้วใน H4 นะคะเป็นรูปแบบของการดึงขึ้น high สูง แล้วก็กดราคาลงมานะ ซึ่งกดราคาลงมาตรงนี้ค่ะก็แพมมองว่ามันเป็นการหลุดราคาลงมาแล้ว ซึ่งถ้ากราฟขึ้นไปไม่สามารถยืนเหนือ 2 3 นะคะเมื่อสักครู่ 2 3 เท่าไหร่ 2335 ใช่ไหมคะอ่ะ 2335 ถ้าไม่ยืนเหนือจุดนี้ค่ะ อาจจะมีการกดราคาลงมาฝั่งนี้ เพราะตรงนี้มันเป็น pattern ค่ะ เป็นรูปแบบของฝั่ง sell เป็นการกลับตัวด้วย แล้วก็จะมีโอกาสมาถึงรับล่าง ดังนั้นวันนี้ต้องเช็คก่อนว่ากราฟจะยืนเหนือ 35 ได้หรือไม่ ถ้า 35 ได้โอเคมอง buy ได้ ถ้า 35 ยืนเหนือไม่ได้ มันจะเป็นรูปแบบฝั่งลง แล้วก็จะกลายเป็น เขาเรียกว่าอะไร PA หลอกนะคะ ต้องดูดีๆนะคะ pattern นี้นะ เพราะว่ามันเป็นถ้าดู pattern เนี่ย pattern จะบอกว่าลง ถ้าดู pattern คือ pattern บอกว่าลงเพราะยังไม่ขึ้น แต่แท่งบอกว่ามีแรง buy นะดังนั้นถ้าสมมติว่า pattern กับเทคนิคขัดแย้งกันอย่าเพิ่งเทรดนะคะสำหรับ VIP ก็คือต้องรอให้กราฟชี้ทางชัดเจนก่อน แล้วค่อยเข้า เพราะว่าอย่างเมื่อคืนคือมีแรง sell มาก็ยกขึ้น เพราะว่าตลาดยังซื้อสุดท้ายเบรกแล้วก็ขึ้นไม่ได้เบรกด้วยโซนแนวต้านและทั้งแถบนี้คือแนวต้านทั้งหมดเลยนะคะถ้าไม่ขึ้นยืนเหนืออย่างที่บอกคือ นะคะจะมีโอกาสกดราคาลงมารับล่างนะคะ โอเคนี่คือแผนการเทรดนะคะในช่วงเช้าวางแผนไว้ก่อน แต่ถามว่า day มีแรง buy ไหมถ้ายืนเหนือ 35 ได้ค่อยมอง buy ถ้ายืนเหนือไม่ได้อย่าพึ่ง buy แล้วก็ถ้าสมมติว่าตลาดเช้ายังขึ้นไม่ได้อาจจะมีการกดราคาลงมาเรื่อยดังนั้นแสดงว่า เราต้องรอให้กราฟชัดเจนก่อนอาจจะได้เทรดบ่ายหรือเย็นนะคะสำหรับ VIP วันนี้นะก็ชิลไปก่อนรอกราฟวิ่งชี้ทางไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าโอเคนะคะนี่คือแผนการเทรดกราฟทองในเช้าวันอังคารที่ 25 มิถุนายน พ.ศ. 2567 ค่ะสำหรับคอร์ส private trade ทองทุก time frame นะคะรุ่นที่ 14 ผ่านไปเรียบร้อยแล้วค่ะนะแล้วก็แพมเชื่อว่านะคะ VIP จะนำความรู้นะคะความเข้าใจทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการเทรดต่างๆ ในท่าแนวรับแนวต้าน แล้วก็บวก pattern บวกรูปแบบการกลับตัวนะคะไม่ว่าฝั่งขึ้นหรือฝั่งลงเทคนิคการเทรด M5 เทคนิคการเทรดข่าว เทคนิคการ นะคะรูปแบบนะคะการกลับตัวที่จะทำให้รู้ว่ากราฟลงยาวๆ และขึ้นยาวๆ ต้องดูยังไงจุดไหน ลักษณะของ pattern sideway ต้องเทรดยังไงนะคะแล้วก็ pattern การขึ้น pattern การลงต้องมองยังไงนะก็แพมเชื่อว่าหลายๆ เทคนิคที่ได้เรียนนะซึ่งครอบคลุมทุกเทคนิคแน่นอน แต่ทั้งหมดเราก็ต้องอาศัยการเรียนรู้และประสบการณ์หน้างานในทุกๆวันนะคะ ถึงแม้ว่ามาเรียนแล้วเข้าใจแล้ว อาจจะต้องไปฝึกใช้เวลาในการฝึกฝน และที่สำคัญค่ะ ในช่วงของการฝึกค่ะโค้ชแพมอยากให้ทุกท่านมองเห็นโอกาสในการทำเงิน เรียนรู้จุดเข้าทำกำไรที่แม่นยำและรวมทั้งแก้ไขนะคะในจังหวะที่ไม่ใช่ เอาตัวรอดในลักษณะของกราฟที่วิ่งเลยไปย่อแล้วออกจุดไหนยังไง ตรงนี้ค่ะก็จะมีสอนในเรื่องของจุดออกกรณีที่ไม่ใช่ แล้วจะได้กลับมาบวกกลับมาฟ้าหรือว่านะยอมรับขาดทุนน้อยก่อน แล้วค่อยหาจังหวะเข้าทำกำไรใหม่นะคะนะก็ยินดีกับทุกท่านนะที่มารับความรู้และนะวิชารวมทั้งโค้ชแพมโค้ชฐนโรจน์รวมทั้ง ทีมงานแม่บ้านเทรด Forex นะคะก็ขอขอบคุณทุกท่าน และก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ แล้วเดี๋ยวพบกันกับโค้ชแพมในไลฟ์สดเช่นเดิม รวมทั้งมีการรับคำแนะนำนะคะจุด buy sell และก็เทคนิคการเทรดในทุกๆวันตลอดระยะเวลา 1 ปีสำหรับใครที่อยู่คอร์สตลอดชีพก็อยู่กันยาวๆเลยนะคะสำหรับท่านไหนที่สนใจเรียนคอร์สเรียนแบบเจอตัวค่ะจะมีอีกครั้งในเดือนสิงหานะคะก็กับเทคนิคจุดเข้าทำกำไรรอบละล้านสำหรับใครสนใจก็สามารถสอบถามได้ที่ ID Line โค้ชฐนโรจน์ฐนโรจน์2567 และคอร์สเรียนออนไลน์ก็ยังมีให้ตลอดนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไปค่ะ สวัสดีค่ะ